พรานป่าหลายคนที่ตระเวนท่องเที่ยวล่าสัตว์อยู่ในดงพญาไฟต่างมีความเชื่อว่าผีกองกอยนั้นมีฤทธิ์ร้ายเมื่อมันปรากฏตัวให้เห็นคราวใดแรงอาถรรพ์อันลึกลับของมันจะทำให้ผู้ที่เผชิญหน้าต้องพบกับจุดจบแทบทุกรายไปยากที่จะเอาชีวิตรอดกลับออกมา กองกอยเป็นภูตลี้ลับในดงลึกจะออกหากินยามดึกรูปร่างของมันคล้ายหลิงค่างแต่ไม่มีหางตัวสูงขนาดเท่ากับเด็กผู้ชายอายุ10 ขวบบนหัวและตามลำตัวมีขนผมสีดำปกคลุม ดวงตาทั้งคู่ของมันกลมลึกสะท้อนแสงไฟเป็นประกายสีแดงฉานจมูกแฟบปากกว้างมีฟันคมเขี้ยวสองข้างงอกออกจากริมฝีปากเคลื่อนที่ได้รวดเร็วว่องไวราวกับสายลมปีนและกระโดดขึ้นต้นไม้ล่าเหยื่อได้ถ้าเหยื่อที่เคราะห์ร้ายไม่มีมนต์อาคมป้องกันที่ดีพอ พรานป่าที่สูญหายไปในดงพญาไฟจำนวนหนึ่งก็เกิดจากอาถรรพ์ผีกองกอย ดังเช่นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพรานอั๋นและพรานใบ คืนนั้นเป็นคืนแรมพรานทั้งสองไปนั่งห้างในป่าลึกเพื่อจะซุ่มยิงช้างนำงาไปส่งขายให้พ่อค้าที่ต้องการ จากการสำรวจป่าในตอนกลางวันเขาได้แลเห็นร่องรอยโขลงช้างในป่าแถวนี้จึงช่วยกันขัดห้างทำบังไพรบนต้นมะค่าซึ่งมีกิ่งก้านยื่นแผ่สูงจากพื้นประมาณ3 วาเกินกว่าที่ปลายงวงช้างจะชูขึ้นมาถึงได้ประมาณ2 ทุ่มดวงจันทร์กลมโตลอยส่องแสงป่าลึกในหุบเขากลางดงพญาไฟสว่างโพลงนวลใยไปทั่วบริเวณ พรานอั๋นอายุ45 ปีส่วนพรานใบก็เท่ากันเบญจเพสทั้งคู่คนแก่คนเฒ่าในหมู่บ้านบางคนเคยบอกเตือนว่าเป็นวัยมีเคราะห์แต่พรานทั้งสองก็ไม่ได้ใส่ใจ2 ทุ่มแล้วอีกไม่นานพวกมันจะต้องมาเตรียมปืนของเองให้พร้อมเถอะเจ้าใบเอ๋ย พรานอั๋นพูดอย่างมั่นใจ มาเลยข้าเตรียมพร้อมตั้งนานแล้วกลัวแต่พวกมันจะไม่มา พรานใบตอบขณะจ้องสายตาเข้าไปในแนวป่าที่วังเวงรีดริงเรไรร้องกันเซ็งแซ่นกเขาและค้างคาวกางปีกโฉบบินผ่านไปบนกิ่งไม้เหนือหัว ทันใดนั้น กิ่งไม้ก็หักดังโผงผางโผงผางเป็นสัญญาณเตือนให้รู้ว่าพวกมันกำลังมาช้างใหญ่ในดงอยู่รวมกันเป็นโขลงไม่เกรงกลัวใครแม้แต่เสือร้ายก็ยังต้องหลบไม่กล้าเข้าราวี ครู่เดียวเท่านั้นเจ้าตัวจ่าโขลงก็เดินนำหน้าโผล่ออกมาให้เห็นตัวอื่นๆอีกหลายตัวก็เดินตามมาเป็นฝูงแต่ละตัวสูงใหญ่ราวกับโขดก้อนศิลา ช้างเกือบทุกตัวมีงายาวโผล่ออกมาเห็นชัดท่ามกลางแสงจันทร์ มาแล้วใบเอ้ย ลาภใหญ่ของเรามาแล้วไม่เสียเที่ยวแล้วคราวนี้ ดูเจ้าจ่าโขลงนั่นงาของมันยาวเป็นวาสวยทั้งคู่เลย เอาเจ้าจ่าโขลงนั่นละให้มันเข้ามาใกล้อีกสักหน่อยแล้วค่อยยิงพร้อมๆกัน พูดบอกกันและกันแล้วก็ประทับปืนเล็งรอจังหวะทันทีเจ้าช้างพลายจ่าโขลงท่าทางของมันองอาจสง่าตัวสูงใหญ่งางวงยาวเด่นกว่าทุกๆตัวในฝูงทั้งสิ้น มันชูงวงเด็ดดึงกิ่งไม้ใบไม้ม้วนยัดเข้าปากเคี้ยวอย่างอร่อยสำราญใจแถวนี้มีใบไม้ที่เป็นอาหารของมันอยู่อุดมสมบูรณ์ เข้ามา เข้ามา พรานทั้งสองนึกอยู่ในใจแล้วหลิ่วตาเล็งเป้าหมายอยู่กลางตะพองใหญ่ของมัน ครั้นพอได้ระยะก็เหนียวไกเสียงปืนสองกระบอกดังขึ้นเกือบจะพร้อมกันเพราะชำนาญในการยิงกันทั้งคู่เสียงกำปนาตของปืนทำให้ช้างทุกตัวตกใจ โดยเฉพาะเจ้าจ่าโขลงมันชูงวงขึ้นสูงส่งเสียงโกนจะนาดแปรแปรนโหยหวนอึดใจเดียวก็ทรุดหวบลงกองกับพื้นตัวอื่นๆที่เหลือก็เพ่นโผนพุ่งหลบหายเข้าไปในดงไม้อย่างรวดเร็ว พริบตาเดียวก็เงียบไปไม่เหลือให้เห็นอีกเลย พรานอันดีใจแทบจะกระโดดลงจากห้างวางปืนอุทานพูดขึ้นด้วยความตื่นเต้นยินดีว่า เราได้ลาภก้อนใหญ่แล้วคุ้มค่าเหลือเกินเสียลูกปืนแค่คนละนัดเท่านั้นโชคของเราดีจริงๆ พรานใบก็คิดอย่างพรานอันคือปลาบปลื้มต่อลาภผลของตนภาพเงินค่างางามฟ้อนใหญ่ปรากฏขึ้นใจพองโตคับอกกระหยิ่มยิ้มย่อง มาเรามาฉลองกัน พรานอันชวนแล้วดึงเอาเหล้าป่าในย่ามออกมาเทรินใส่จอกใบเล็กๆผลัดกันดื่มด้วยความสุขใจความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าความท้อถอยทั้งปวงดูคล้ายจะหายไปหมดสิ้นต่างคนต่างพูดคุยเฮฮาวาดฝันล่วงหน้าว่า พอได้เงินแล้วข้าจะหาผ้าใหม่ให้เมียและลูก2 ปีแล้วไม่เคยซื้ออะไรให้เลยแล้วจะพาพวกมันไปเที่ยวงานกาชาดประจำปีกัน พรานอั๋นบอกพรานใบด้วยความรักลูกรักเมียเขาเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดี ส่วนข้าก็จะเอาไปใช้หนี้เจ๊กฮะติดหนี้แกไว้3 เดือนแล้วที่เหลือก็จะเอาไว้ใช้อยู่ใช้กิน พรานใบก็บอกพรานอั๋นเช่นเดียวกันดื่มกันไปพูดฝันกันไปด้วยความสุขเพลิดเพลินตามประสาเพื่อนเกลอผู้สนิทสนมกันมานาน อนิจจาน่าสงสารช่างน่าสงสารเหลือเกินทั้งพรานอั๋นและพรานใบต่างไม่รู้ตัวเลยว่าอีกสักครู่ฝันของพวกเขาไม่คนใดก็คนหนึ่งจะต้องสลายเพราะขณะนั้นที่พุ่มไม้มืดใต้ห้างซึ่งนั่งดื่มกันอยู่มีผีกองกอยสองตนแหงนคอมองดูอยู่ด้วยความมุ่งร้ายดวงตาวาวๆของมันกลอกกลิ้งไปมามันซุ่มคอยจังหวะให้พรานอั๋นและพรานใบเผลอหรือหากหลับเมื่อไหร่ก็จะต้องตกเป็นเหยื่อของพวกมันและแล้วครู่ต่อมาก็เป็นเช่นนั้นจริงๆเพราะพรานอั๋นได้เอ่ยขึ้นว่า ใบเอ้ยพอเถอะเรานอนเอาแรงกันก่อนเถอะพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้าเลื่อยงาแบกงาช้างกว่าจะถึงหมู่บ้านก็อีกไกลนะ เออว่าข้าก็ง่วงแล้วนอนก็นอนกัน บอกกันดังนั้นแล้วก็เอนตัวลงนอนเคียงต่างคนต่างหลับตาฝันเห็นเงินฟ่อนใหญ่กับงาช้างล่องลอยมา บรรยากาศในดงพญาไฟยะเยือกเย็นวังเวงดวงจันทร์สีซีดๆมัวซัวสาดแสงลงมา ผีกองก่อยน่าสยองสองตนก้าวออกมาจากพุ่มไม้ช้าๆกลิ่นสาบกลิ่นสางของมันลอยฟุ้งไปทั่วมันไปที่โคนต้นมะค่าตัวแรกปีนป่ายขึ้นแผ่วเบาและอีกตัวแงนคอคอยมองอยู่ข้างล่างดวงตาของมันสะท้อนกับแสงจันทร์เป็นประกายสีแดงวาววาว เมื่อถึงใต้ห้างมันก็ยื่นหัวยื่นมือยาวๆข้างหนึ่งซึ่งมีเล็บคมจับที่ข้อเท้าของพรานคนหนึ่งแล้วกระชากคนที่ถูกมันจับคือพรานอั๋นนั่นเองพรานอั๋นตกใจลืมตามองเห็นผีกองกอยลอยหน้าอยู่ไม่ห่าง เฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยใบใบ ช่วยด้วยผีกองกอย พรานอั๋นดิ้นรนร่างถลายไปตามแรงดึงพรานใบสะดุ้งเฮือกตื่นขึ้นและเห็นภาพของเพื่อนรักถูกกระชากร่วงวับไปต่อหน้าเสียงของพรานอั๋นตกลงไปกระแทกกับพื้นดินข้างล่างดังตุบ ใบ ใบ ช่วยด้วยช่วยข้าด้วย พรานอันยังคงหวีดร้องโอดโอยแว่วมาพรานใบชะโงกหน้าลงจากห้างก้มลงมองโอ้คุณพระช่วยผีกองกอยสองตนมันกำลังช่วยกันจับขาทั้งสองข้างของพรานอันลากเข้าป่าไปอย่างรวดเร็ว พรานใบได้สติคว้าปืนประทับยิงขู่แต่ก็ดูเหมือนว่าจะช้าเกินไปซะแล้วพุ่มไม้รกทึบเบื้องล่างบดบังแลไม่เห็นได้ยินแต่เสียงหวีดร้องอย่างตกใจและเจ็บปวดสุดชีวิตของพรานอันดังโหยหวนแว่วมา อันอันไอ้เพื่อนยากโธ่เอ้ย พรานใบตะโกนดังก้องไปทั่วบริเวณแต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้เงียบหายไปทั้งผีและคน พรานใบนั่งตกตะลึงตัวสั่นงันงกอยู่บนห้างครู่ใหญ่ก็ได้เห็นภาพผีกองกอยสองตนนั้นโผล่ออกมาจากพุ่มไม้อีกครั้งมันแหงนหน้ามองดูเขาแล้วอ้าปากสะแยะยิ้มเยาะพรานใบก็ยกปืนยิงใส่มันมันก็พุ่งตัววับวับเขย่าพุ่มไม้ตรงโน้นตรงนี้ข่มขู่หลอกหลอนเสียงดังอยู่ตลอดเวลา พรานใบคล้ายตกอยู่ในฝันร้ายที่สุดในชีวิตแต่มันเป็นความจริงที่เขาก็รู้ว่าไม่ใช่ความฝันเพราะบัดนี้ร่างของเพื่อนรักไม่ได้อยู่ด้วยแล้วมีเพียงตัวเขาคนเดียวพรานอันเพื่อนของเขาตกเป็นเหยื่อของมัน ไอ้กองก๋อยแกจำไว้ข้าจะตามล่าวิญญาณของพวกแกให้สูญสิ้นไปจากดงคอยดูคอยดู พรานใบตะโกนด้วยความแค้นเคืองเสียงก้องสะท้อนไปทั่วท่ามกลางแสงจันทร์ ขณะนั้นมีเสียงกรีดร้องของผีกองกอยดังสวนมาคล้ายจะท้าทายเป็นเสียงที่น่าสะพรึงกลัว รุ่งเช้าพอตะวันส่องแสงพรานใบสะพายปืนปีนลงจากห้างตามรอยไปไม่ไกลก็ได้พบร่างของพรานอันนอนหงายตัวซีดขาวอยู่มีร่องรอยถูกผีกองกอยดูดเลือดเป็นแผลลึกที่ลำคอเลือดในตัวสักหยดไม่เหลืออยู่เลย และ ยังมีอีกประการหนึ่งที่น่าพิศวงนั่นก็คือเจ้าช้างพรายงางามที่เขายิงมันล้มอยู่เมื่อคืนนี้มันก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย ความฝันล่มสลายเสียทั้งเพื่อนเสียทั้งโชคลาภทั้งหมดล้วนเกิดจากพลังลึกลับของผีกองก่อยที่หลอกหลอนลวงตาสร้างความเสียใจแค้นใจให้กับพรานใบเป็นอย่างยิ่งแค้นใจจนสุดพรรณนา ไอ้ผีกองกอย คอยดูข้าจะกลับมาล้างแค้น ข้าจะตามล่าวิญญาณของแก พรานใบตะโกนก้อง และจากวันนั้นเป็นต้นมาเขาก็เที่ยวสืบเสาะแสวงหาครูบาอาจารย์ที่มีมนต์อาคมปราบผีกองกอยรู้ข่าวว่ามีอยู่ที่ใดก็ตามไปมอบตัวเป็นศิษย์ขอร่ำเรียนมนต์เขาได้พบครูบาอาจารย์3คนคือคนแรกเป็นหมอเขมรอยู่วังน้ำเย็นมีมนต์ดับวิญญาณเสกคาถา4คำเป่าลงที่กระสุนปืนแล้วยิงผีกองกอยและภูตผีทั้งปวงจะสูญสิ้นไม่อาจต่อสู้ได้เพราะกระสุนลงอาคมมีพลังแรงกล้า คนที่สองก็เป็นหมอเขมรเช่นกันแต่อยู่ที่สุรินทร์มีมนต์เรียกผีกองกอยและภูตผีป่าให้ปรากฏตัวมันซุ่มซ่อนอยู่แห่งหนใดจะร้อนรนทนอยู่ไม่ได้จะต้องปรากฏตัวออกมา คนที่สามเป็นหมอมนชาวหลวงพระบางแต่อพยพมาอยู่ที่โคราชหมอคนนี้มีอาคมตอกหลักมนป้องกันกองกอยภูตผีเสกเป่าอาคมลงหลักมนแล้วตอกปักลงในดินผีกองกอยและผีทั้งปวงจะไม่สามารถลักลอบล่วงล้ำเข้ามาทำอันตรายได้เลย พรานใบศึกษาวิชาอาคมจากครูหมอเขมรและครูชาวลาวสำเร็จแล้วก็อำลาคืนสู่หมู่บ้านดงพญาไฟอันเป็นถิ่นที่อยู่ของตน แล้วพอถึงวันเดือนดับแรม15ค่ำเดือนอ้ายหลังจากพรานอันเพื่อนรักตายจากไปได้ครบปี พรานใบก็เริ่มเข้าดงตามล่าผีกองกอยล้างแค้นให้เพื่อน เขาตั้งศาลเพียงตาจุดธูปสำรวมใจที่ชายดงในตอนเช้า9 นาฬิกา บูชาด้วยหมากพลูขนมต้มและยาสูบทำพิธีบอกกล่าวเจ้าป่าดงพญาไฟว่า ข้าแต่เจ้าป่าดงพญาไฟลูกขออนุญาตล่าผีกองกอยมันฆ่าเพื่อนของลูกเมื่อปีกลายรอยแค้นของลูกยังฝังลึกคืนวันนี้เป็นต้นไปลูกขออนุญาตเข้าดงตามล่าพวกมัน จึงขอบอกกล่าวเจ้าป่าให้รับรู้ด้วยความเคารพมิได้มีเจตนาล่วงเกิน แล้วก็จุดธูปอีกดอกปักลงในดินตั้งจิตอธิษฐานพึมพำพูดว่า อันเอ้ยอันเพื่อนข้าวิญญาณของแกอยู่ที่ใดขอให้แกจงรับรู้ คืนนี้ข้าจะออกตามล่ากองกอยล้างแค้นให้แกข้าจะดับวิญญาณของมันเส้นดวงวิญญาณของแกนะเพื่อนเจ้าอันเอ้ยคืนนี้ขอให้แกจงคอยดู บอกดังนั้นแล้วก็สะพายย่ามหยิบปืนขึ้นแบกบ่ามุ่งหน้าเข้าดงพญาไฟทันที พรานใบไปที่ต้นมะค่ากลางดงต้นเดิมที่เขาเคยขัดห้างกับพรานอันเมื่อปีกลาย เมื่อไปถึงก็สะท้อนอกสะท้อนใจนึกถึงความหลังเมื่อครั้งมากันสองคนกับเพื่อนเขาซ่อมแซมห้างอยู่พักใหญ่ก็ใช้การได้เอามีดคมถางพุ่มไม้โดยรอบให้โล่งเตียนพอตะวันคล้อยต่ำก็เสกบริกรรมตอกหลักมนอาคมที่โคนต้นมะค่าพึมพำขึ้นว่า มหาเตชะอิทธิฤทโธ มหาเตชะอิทธิฤทโธหลักมนอาคมมีพลังไฟแผดเผาร่างวิญญาณของมันให้เร่าร้อนผีกองกอยพูดผีป่าวิญญาณทั้งปวงมิอาจล่วงล้ำเข้ามาได้เลย มหาเตชะอิทธิฤทโธ มหาเตชะอิทธิฤทโธ ตอกลงไปในดินทั้งสี่ทิศแล้วก็ปีนขึ้นไปบนห้างขณะที่แสงของตะวันค่อยๆมืดลงมืดลงทั่วแดนป่าดงพญาไฟกลายเป็นสีดำแต่ก็มืดเพียงไม่นานเพราะต่อมาแสงดาวนับหมื่นนับแสนดวงบนฟ้าก็ระยิบระยับพรานใบล้วงกระสุนลูกปลายออกมาจากย่ามเสกคาถาดับวิญญาณสี่คำกลับไปกลับมาสามหนแล้วเป่าลงไปเป็นอันเสร็จพิธีการนัดหนึ่งยัดลงไปในลังเพลิงที่เหลือเป็นกระสุนสำรองไว้ครั้นพอ3 ทุ่มตรงอากาศเย็นเยือกแสงดาวพราวฟ้าทางช้างเผือกสีขาวพาดผ่านเป็นทางยาวกลางเวหาเป็นฤกษ์งามยามดีถึงเวลาที่เฝ้ารอคอยพรานใบประนมมือบริกรรมคาถาเรียกเจ้าผีร้ายบริกรรมแล้วก็ประกาศก้องด้วยเสียงอันดังขึ้นว่า เจ้าผีกองกอยดุร้ายตนใดที่มันทำร้ายเพื่อนข้าเมื่อปีกลายนี้จงปรากฏตัวออกมาจงปรากฏตัวออกมา ก็ช่างน่าประหลาดน่าพิศวงยิ่งนักพอสิ้นเสียงของพรานใบได้ไม่นานเท่าไรก็บังเกิดเสียงกรีดร้องเล็กแหลมดังกรีดกรีดโหยหวนน่าสยองแว่วมาจากในดงใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา เดี๋ยวเดียวเท่านั้นมันก็ปรากฏกายบนลานดินเบื้องล่างกลิ่นสาบสางลอยฟุ้งอบอวนจนพรานใบต้องกลั้นลมหายใจเจ้าพูดผีสองตนดวงตาลุกโพลงแดงเป็นประกายแวววาวแงนหน้าจ้องมองดูพรานใบอย่างมุ่งร้ายกระหายเลือดจิตใจของมันร้อนรนด้วยอานุภาพของอาคมเรียกผี มาเลยขึ้นมาบนห้างนี่ข้ารอแกอยู่ข้างบนแล้วมาเลย พรานใบท้าทายประทับปืนจ้องเตรียมพร้อมรับมือ เจ้าผีกองกอยสองตนโผพุ่งเข้าหาโคนต้นมะค่าหมายจะปีนขึ้นไปกระชากพรานใบดึงลงขย่ำคอดูดเลือด แต่แล้วมันก็ร้องกรีดกรีดผวาถอยหลังออกไปอย่างเร่าร้อนเพราะอาถรรพ์พลังของหลักมนต์อาคมสกัดแผดเผามัน เปรี้ยง เสียงปืนดังกึกก้องกัมปนาทพรานใบเหนียวไกกระสุนลูกปลายลงอาคมแผ่พุ่งเข้าเจาะร่างของเจ้ากองกอยทั้งสองจนกระเด็นกลิ้งดิ้นทุรนทุรายอยู่บนพื้น มันร้องกรีดกรีดเป็นเสียงเจ็บปวดโหยหวน เปรี้ยง ซัดเข้าใส่ตามไปอีกนัดหนึ่งเสียงสะเทือนเลื่อนลั่นไปในพงไพรเจ้าผีกองกอยที่ดิ้นอยู่ก็แน่นิ่งไปชั่วกาลนิรันดร์ มัน นอนตายกลางแขนกลางขาบนลานดินพรานใบวางปืนลงข้างๆตัวน้อมประนมมือสำรวมจิตรำลึกนึกถึงครูบาอาจารย์แล้วพูดพึมพำว่า ขอบพระคุณครูอาจารย์ทั้งสามที่ช่วยประสิทธิ์ประสาทวิชา บัดนี้ข้าพรานใบผู้เป็นศิษย์ของท่านขอน้อมรำลึกนึกถึงพระคุณ เขา ยกมือที่ประนมขึ้นจบเหนือศีรษะเป็นอันเสร็จสิ้นการแสดงความเคารพครูอาจารย์ของศิษย์กตัญญู5 ทุ่มบรรยากาศในดงสงบสงัดวังเวง พรานใบก้มมองลงไปเห็นดวงตาของผีกองกอยที่เบิกโพลงค้างเติ่งอยู่สะท้อนกับแสงดาวเป็นประกายวิบวับวิบวับน่าพิศวง อันเอ้ยอันเพื่อนข้าวิญญาณของแกอยู่ที่ไหนข้าแก้แค้นให้แกแล้วนะเพื่อนนะข้ารักแกมิตรภาพของเราข้าไม่เคยลืม พรานใบพูดพึมพำส่งจิตส่งใจไปถึงเพื่อนรักที่จากไปท่ามกลางความมืดใต้แสงดาว แล้วพรานใบก็เอนตัวลงนอนอ้าปากหาวด้วยความง่วงกระแสไอเย็นเฉียบของหยาดน้ำค้างยามดึกพลิ้วผ่าน นกตบยุงในดงร้องจุ๋ง จุ๋ง จุ๋ง แว่วมาเป็นระยะระยะราวกับดนตรีบรรเลงเป็นจังหวะเพลงขับกล่อม พรานใบหลับแล้วก็เคลิ้มฝันเขาเห็นพรานอันเพื่อนรักเดินมาหารูปร่างผายผอมซูบโซ เสื้อผ้าที่สวมใส่ก็เก่าขาดน่าสมเพชเวทนา ใบ ใบ เสียงของพรานอันสั่นเครือสะอื้นให้ อัน อัน แกหรือนั่น แกเหรอ พรานใบถลาก็ไปหาด้วยความยินดี ข้าแก้แค้นให้แกแล้ว เจ้าผีกองกอยที่มันทำร้ายแก มันนอนสิ้นฤทธิ์อยู่ตรงนั้น ขอบคุณ ใบเอ้ย ขอบคุณ ข้าจะมาบอกแก พรุ่งนี้เช้าสว่างแล้ว แกรีบเผามันนะ แต่อย่ารีบไป รอเผาจนร่างของมันมอดไหม้ก่อน จากนั้นก็เอาไม้เขี่ยหาลูกตาของมัน แก้วตาของผีกองกอย เป็นพลอยแดงมีค่ามาก แกจงนำกลับไปขายนะเพื่อนเอ้ย ฝากช่วยดูแลครอบครัวลูกเมียของข้าด้วย ทำบุญอุทิศให้ข้าด้วย ข้าหิวโหย ทรมานเหลือเกิน เพื่อนรัก ข้าจะรอคอยบุญอุทิศของแก ดวงวิญญาณทุกข์ของพรานอันพูดเสียงสั่นสะท้าน จากนั้นก็ค่อยๆเลือนลางจางหายไป อัน อัน พรานใบร้องเรียกอย่างอาลัยอาวรณ์สงสารเพื่อนรักจับใจ เขาสะดุ้งตื่นขึ้นมาท่ามกลางรัตติกาลที่มืดมน เสียงไก่ป่าในดงขันเจ้ยแจ้วมาเป็นระยะระยะ พรานใบนอนไม่หลับอีกเลยในคืนนั้น พอรุ่งเช้าตะวันส่องแสงก็ปีนลงจากห้าง หากิ่งไม้มาทำเป็นฟืน เผาร่างเจ้ากองกอย เขาเผามันอยู่นานเป็นชั่วโมง จนซากของมันเป็นเถ้าถ่านธุลีดิน พรานใบนึกถึงคำพูดของเพื่อนในความฝัน เอาไม้คุ้ยเขี่ยไม่นานก็ได้พบสิ่งมหัศจรรย์ นั่นคือมีพลอยแดงเม็ดกลมๆขนาดเท่าลูกแก้ว4ลูกวางอยู่บนพื้น สะท้อนกับแสงตะวันเป็นประกายสีแดงระยับงดงาม พรานใบดีใจ เขารีบนำพลอยแดงห่อด้วยใบตองใส่ซ่อนไว้ในย่าม เดินทางไปยังร้านทองที่ในเมืองให้ช่างทองตีราคา ช่างทองก็บอกว่า นี่มันพลอยแดงคุณภาพดี มีค่ามาก ราคาเป็นหมื่นๆเชียวนะ พรานใบดีใจจนเนื้อเต้นกลายเป็นเศรษฐีขึ้นมาในฉับพลัน เขาเดินทางกลับหมู่บ้านไปหาหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดป่าดงพญาไฟ นิมนต์ท่านและหมู่ภิกษุสงฆ์จัดทำพิธีถวายสังฆทานอุทิศบุญส่งให้ดวงวิญญาณของพรานอันเพื่อนรักที่จากไปกรวดน้ำอุทิศบุญให้ด้วยความรักความปรารถนาดี จากนั้นก็ออกเงินสร้างบ้านหลังหนึ่งให้เมียและลูกของพรานอันแทนหลังเก่าที่ผุพังจนแทบจะอาศัยอยู่ไม่ได้แล้วเขามอบเงินจำนวนหนึ่งเป็นทุนให้อยู่กินซื้อควายซื้อเกวียนเป็นเครื่องมือให้ทำไร่ไถนาพอดำรงชีพกันต่อไปและเฝ้าคอยดูแลเป็นมิตรเป็นเพื่อนบ้านที่ดี นอกจากนั้นพรานใบยังบริจาคเงินอีกจำนวนหนึ่งสร้างศาลาการประเรียนหลังใหญ่ให้แก่วัดป่าดงพญาไฟด้วยเป็นวิหารทานซึ่งเป็นมหากุศลอันไพศาล เขาเลิกอาชีพพรานเลิกเข้าป่าล่าสัตว์หันหน้าเข้าวัดรักษาศีลฟังธรรมเป็นอุบาสกที่ดีงามประจำวัดป่าดงพญาไฟ ทั้งพระและโยมตลอดจนผู้คนชาวบ้านต่างพากันขนานนามให้เขาว่าเศรษฐีใบเศรษฐีใบใจบุญ และเรื่องราวการล่าผีกองกอยของพรานใบก็ได้กลายเป็นตำนานที่เล่าขานของชาวบ้านดงพญาไฟสืบต่อ กัน มา